สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ BC ค่ะ bcwinter นะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Dreadout นะคะ part ที่ 3 เนาะจาก part ที่แล้วนะคะ น้องหมูเดินผ่านบันไดนี้แล้วเราก็จะอ้อมมาทางนี้นะคะ สัมผัสได้เหมือนน้องหมูจะมาเข้าก่อน เข้าก่อน ได้อะไรเนี่ย เจ๊งล็อต เจ๊งล็อต เป็นผีตัวที่เราเจอใช่ไหมหรือตัวไหนสักตัว ไม่ดิ นี่น่าจะเป็นรูปปั้นปะ Get an authentic เจ๊งล็อต เจ๊งล็อต Do you want ต้องอยากจะรวยไหม อยากจะประสบความสำเร็จไหม ต้องการจะมีความรักและมีชีวิตที่ยืนยาวไหม เจงล็อตสามารถ อะไรอะ hair has growing hair nail คือผมสามารถยาวขึ้นได้ แล้วก็เล็บสามารถยาวขึ้นได้ น่าจะหมายถึงว่าหุ่นตัวนี้ถ้าเราบูชาแล้วแล้วแบบ ผมมันยาวขึ้น เล็บมันยาวขึ้น เท่ากับว่าเราจะไงอะ เราจะประสบความสำเร็จ หรือแบบขอพรแล้วสำลิดผลอะไรประมาณนี้นะ น้องหมู น้องหมูอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว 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 ห้องนี้แม่อะไรเนี่ย คุณพระน้องหมูอย่ามานะ ไม่เอานะ โอ้ สัมผัสได้ว่ามีของ เดี๋ยว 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 มาซัม มาลัมสตูซูโร music festival เป็นเทศกาลดนตรีนะคะ แล้วเราจะเอากุญแจที่ห้อยคอน้องหมูอยู่มายังไงล่ะนี่ หรือเราต้องสู้กับน้องหมู นั่นไงน้องหมู มีซีจะถ่ายอะนะ อู้กลายเป็นหมูธรรมดาไปแล้ว อู้ตาโดนชนนะคะ Objective Update เดี๋ยว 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 ไฟล์ ดูไฟล์ซิ ก็มีกุญแจห้อยคอน้องหมูอยู่ แล้วก็ในชุด B ต้องมีทางที่จะแทะจะแกะมันออก เอาแล้วน้องหมูไปไหนแล้วเนี่ย ไปคอกฟีคอกฟีตรงไหนละ เมื่อกี้น้องหมูวิ่งไปทางนี้อ่ะ แต่คือมันไปยังไงของมันก็ไม่รู้ โอ้ยบีซีไม่ชอบเลยตรงที่แบบมันกระตุกนิดนึงแล้วแบบทำให้บีซีแบบหันมุมกล้องไปผิดพลาดอะไรเงี้ย โคตรไม่ชอบเลย สัมผัสได้เหมือนว่าน้องหมูจะอยู่ข้างนอก อยู่ไหนวะ หรืออยู่ข้างบนไม่มั้ง เสียงมันใกล้มากเลยนะ เสียงเหมือนอยู่ในห้องเนี้ย บีซีเข้าไปไม่ได้อะ ยังไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวบีซีจะวิ่งวนกลับไปอีกรอบนะ แต่ฝั่งนี้ไม่มีแฮะ ยังไงวะ เริ่มงงแล้วนะ โอ๊ยกระตุกอีกแล้วไม่ชอบเลย อ่ะเปิดประตูไว้นะคะ เพื่ออะไรเนี่ยทางก็ออกจะโล่ง น้องหมูไปอยู่ข้างบนแล้วจริงๆเนี่ย บ้าเหรอเธอ น้องหมูขึ้นบันไดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยเสียงมันอยู่ในนี้จริงๆนะ เห็นไหมเสียงใกล้มากเลยอะ เมื่อกี้นะบีซีได้ลองวิ่งขึ้นไปข้างบนดูแล้วนะก็ สรุปคือไม่มีนะคะ น้องหมูไม่อยู่ข้างบน ตอนนี้เหมือนกับว่าเสียงกรนน้องหมูจะหายไปแล้ว น้องหมูจะเดินเล่นอยู่แถวนี้นะคะ มาแชะกันสักตั้งมา เราตามน้องหมูไป อย่าให้มันคลาดสายตา น้องหมูไปนู่นแล้ว น้องหมูก็วิ่งเข้าไปอีกแล้ว ทำไมทำตัวอย่างนี้ฟะ มันคือเข้าไม่ได้อะประเด็น นี่คือจะเอา กุญแจที่ห้อยคอน้องหมูมายังไงเนี่ย มันเข้าไปในเนี้ย โอเค หลังจากที่ BC นะได้พยายาม ไปสืบค้นมาว่าจะทำยังไงเราถึงจะผ่านตรงนั้นได้นะคะ BC ก็ได้ข้อสรุปมานี่ ต้องขึ้นมาที่ชั้น2นะคะ ตรงจุดที่เราเจอแมวดำอยู่ตรงโถงทางเดินตรงนั้นนะคะ แล้วก็เป็นจุดที่คือเราต้องไปอ้อมมาไกลอะถึงจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะ อยู่ชั้น2 แล้วเราต้องถ่ายรูปนี่ มันจะมีเนี่ยเป็นแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องขยับให้มันเป็นเนี่ยเป็นรูปเหมือนผู้หญิง3คนแขวนคอ อ่าฮะ ได้นี่เลย There's something about this picture อ่าฮะ เราได้รูปมาแล้วนะ ลงได้ไหม ลงไม่ได้อีก ขอบคุณค่ะ โอเค BC ขออภัยด้วยนะคะ คือเมื่อกี้นะ BC มาเจอน้องหมูตรงนี้นะคะ แล้ว BC ก็ถ่ายรูปน้องหมู แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ BC เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะได้กุญแจ small key ดอกเขียว เป็นที่ห้อยเขียวๆนะคะ อันนึง คาดว่าน่าจะใช้เปิดประตูตรงห้องที่น้องหมูหลับอยู่นะคะ ขอโทษนะคะที่เมื่อกี้ไม่ได้กดอ่าน ลืม เราน่าจะไขห้องเอากุญแจจากน้องหมูได้แล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว แล้ว item inventory ล่ะ ใช้ไม่ได้เหรอ Key obtain from the classroom อ๋อ ใช้ไม่ได้หรอก small key ใช้กับอันไหนเนี่ย หรือว่านี่เป็นกุญแจที่ หลุดมาจากคอน้องหมู เดี๋ยวนะ งงแป๊บ ตอนนี้นะคะ BC เจอห้องที่จะใช้กุญแจไขได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือขึ้นมาชั้น2แล้วจะเป็นห้องที่เหมือนกับว่าไงดี เป็น เหมือนห้องพักครูนะ อันนี้เข้ามาห้องด้านในสุดนะคะ เป็นเหมือนกับห้องอาจารย์ใหญ่ นี่ตรงนี้นะคะ จะมีตู้ แล้วก็เปิดเข้าไป โอ้โอ้ คุณพระ นั่นอะไร โอ้ เป็นรูปปั้นนะคะ แล้วก็มีผมเหมือนกับแบบ เหมือนเป็นที่วางวิกอะไรทำนองนั้นใช่ไหม ถ่ายแชะ มีอะไรอีกไหม อันนั้นอะไรแดงๆ ทำไมเราไม่เห็น ทำไมอยู่นอกกล้องเราไม่เห็น คุณพระในนี้มีอะไรไหม สัมผัสได้ อุ๊ย เอาแล้ว เอาแล้ว นั่นไงว่าแล้วมันต้องลืมตา เฮ้ย เฮ้ย คุณพระ เธอเป็นใคร เป็นอาจารย์ใหญ่เหรอ ทำไมถึงมาอยู่หลังห้องอาจารย์ใหญ่อย่างนี้ รู้เรื่องบอสใช่ไหม แชะสิครับ รออะไรอ่ะ อันนี้คิดว่ากลัวมีอาวุธนะเว้ย นี่นะ ขอบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเราสู้ได้ BC ไม่กลัวหรอก แค่นี้โถ ถ้าสู้ไม่ได้นี่สิเราค่อยว่ากันอีกที เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โดน โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โอ้โห ตายแน่เลยวะ จอสีนี้แล้ว นี่แน่ โอ้ย จอเทาแล้วจ้า <gasps> มาข้างหลังเลย BC ตายแน่ๆเลยนะ นี่อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อย มาต่อนะคะต่อ อุ้ยอีกแล้วเหรอ คือไม่ BC ไม่เข้าใจจังหวะการโจมตีของมันนะเพราะแบบบางทีเราแบบ เรา บางทีหน้าจอมันไม่สั่นอะถ้าเกิดหน้าจอไม่สั่นคือเท่ากับเราโจมตีมันไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อกี้มีหลายจังหวะมากเลยที่แบบมันเข้ามาใกล้มากแล้วแบบเราโจมตีมันไม่ได้อะ นี่แน่ นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหวี่ยงมันเหวี่ยงมันเหวี่ยงอย่าดิไม่เหวี่ยงไม่เอา เราต้องไม่เหวี่ยงไม่วีนนะ นี่นะออกมาจากตู้เหรอเอาเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงอีกเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง คุณพระอย่าเข้ามาใกล้มากอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยงใกล้อย่าเหวี่ยงใกล้เจ็บเจ็บ นี่นะเรียบร้อย ตายแล้วตายอีกไม่เข็ดชิมิ โอ้ยหลอนจ้า อุ้ยตกใจอีเด็กเป็ด ตกใจมาก อย่าหันมาแห่นะไม่เอานะ ปิดตานะ โอเคนะคะตอนนี้เรียบร้อยเราได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ได้กุญแจเอ้ยไม่ใช่กุญแจได้กรรไกร A pair of scissors found at nursery นี่คือห้องเลี้ยงเด็กทำไมถึงมีห้องเลี้ยงเด็ก อยู่ที่นี่ เรามาดู Ghostpedia ของเรากันดีกว่า ไฟล์ Ghostpedia Skizzer Phantom Get Info เป็นอาจารย์ใหญ่ของที่นี่ที่เหมือนกับแบบอยู่ดีก็เกิดเป็นบ้าขึ้นมา By grief over his deceased baby เหมือนกับ สติแตกขึ้นมาเนื่องจากว่าลูกของเขาแบบเหมือนจะพิการหรืออะไรสักอย่างอะ ในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขา เหมือนกับ เลี้ยงตุ๊กตาเลี้ยงลูกเทพนะคะเลี้ยงตุ๊กตาเหมือนเลี้ยงลูกเขาเลยอะไรอย่างนี้ He protect even in the แล้วเขาก็ช่วยปกป้องตุ๊กตาตัวนั้นตราบจนกระทั่งเขาตายแบบถึงกระทั่งตอนเขาตายเขายังปกป้องอยู่ก็คือเหมือนว่าเขาคิดว่าเราเป็นศัตรูใช่ไหมเขาก็เลยแบบ มาปกป้องไม่ให้เราไปยุ่งกับลูกเขาเนาะ He can be seen guarding his secret room turn อ๋อเขาก็จะปกป้องเราจะพบเขาได้ที่ในห้องเนอร์เซอรี่ที่อยู่ด้านหลังที่อยู่ในตู้นะคะเป็นห้องลับซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นสถานที่ที่ถูกออกแบบให้ปลอดภัยสำหรับลูกของเขา แล้ว From the teeth of Kuntilanak Kuntilanak คืออะไร น่าจะเป็นชื่อผีสักตัวปะ An entity he believed to be responsible for อ๋อ คันทิลานักคืออะไรสักอย่างที่เขาคิดว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกของเขาตายนะคะ โอเค ตรงนี้สิ้นสุดแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เรา ไปไหนต่อเราได้กุญแจมา อ๋อกุญแจต้องเอาไปตัดนี่ไง ไอ้ที่ห้อยคอหมูอยู่อะถูกปะ เดี๋ยวนะ งงทาง แล้วออกห้องทีก็กระตุกทีนึง แล้วก็แบบมุมกล้องก็หมุน แล้ว BC อย่างที่เคยบอก BC เป็นคนหลงทิศมาก แค่หมุนแค่ขยับเมาส์รัวๆนิดเดียว BC ก็จำทางไม่ได้แล้ว ไม่รู้อันไหนคือเหนือหรือใต้ <laughs> ต้องมีเข็มทิศนะ เกมพวกนี้ต้องมีเข็มทิศ นี่กระตุกขนาดนี้ยิ่งต้องมีเลยแหละ ไม่ชอบเลยพอเดินผ่านทางนี้แล้วมันแบบมันมีเสียงดนตรีที่เปลี่ยนไปนะ โอเค ตอนนี้นะคะ BC กลับมาถึงตรงจุดที่น้องหมูอยู่แล้วนะ แต่ มาถึงแล้วก็ว่าน้องหมูหลับอยู่คุณพระ ตัดเลยได้ปะ แต่มันไม่ขึ้นสัญญาณอันตรายแสดงว่าไม่น่ามีปัญหานะคะ เอากรรไกรตัดชึบ ได้กุญแจมาแล้ว School key taken เราได้กุญแจโรงเรียนมาจากที่แขวนคอหมูอยู่นะเราไปดีกว่า อ้าวคุณพระ ปิดกันอย่างนี้เลย บังคับทางแล้วอะ มันบังคับทางแล้วอะ โอ้ย โหแล้วจะแบบออกทางเดินทีนึงก็กระตุกทีนึงโอ้โหโคตรน่าหงุดหงิดเลยอะ บีซีว่ามันต้องบังคับมาเจออะไรสักอย่างแน่ๆเลย ใช่ไหม กระตุกอีกแล้วจ้า ไม่เอาไม่ตก โอ้โหคุณพระ รู้เลยนะคะคือข้างบนไม่เหลืออะไรให้เราทำแล้วนะคะเล่นปิดกันซะขนาดนี้ มีคนเรียกลินดาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ ไม่เรียกดิ เอา อะไรอะ ทางถูกปิดคุณพระ วิ่งฝ่าเข้าไป โอ้ยคุณพระ อะไรเนี่ย อะไรอะมันเสียงอะไรที่ใหญ่มากๆแล้วไล่ตามเราอยู่อะ โอ้ยไม่เอานะ ทำไมทางยาวขนาดนี้เนี่ย อะไรวะ มันอะไรกัน จนจะเหนื่อยแล้วนะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกเหมือนมันมีอะไรสักอย่างมันตามอยู่ เดี๋ยว ก็คือหันกลับไปก็ไม่มีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย มันยังไงเนี่ย ช่วยด้วย บีซีไปต่อไม่ถูกแล้ว อย่าบอกว่าต้องวิ่งไปเรื่อยหรือต้องเข้าไปหันไปสู้กับมันเนี่ย คือหันไปก็ไม่เจออะไร เอากล้องส่องก็ไม่เจออะไร โอ๊ย อย่าอย่างนี้สิ ไม่ชอบเลยเวลาที่แบบไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรยังไงเนี่ย โอ้โห คุณพระ ตัวอะไรวะน่ะ มาสักตั้งมา อ๋อ นี่คือวิ่งแทบตาย จริงๆคือต้องถูกจับใช่ไหม ให้ตายเถอะ เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าโถงทางเดินเลย ก็ไต่มา คุณพระ อ้าว ตาย เดี๋ยว สรุปยังไงเนี่ย <laughs> คุณพระ เย่ เราฟื้นกลับมาที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ที่ทำไมมันเหมือนโถงทางเดินเดิมเลยวะเนี่ย เอาแล้วล็อกหมดเลยนะ นั่นไง ล็อกหมดเลยจริงๆด้วย แล้วยังไง เราต้องทำยังไง ทางมันยาวไปเรื่อยๆ ฉันต้องทำยังไงกับเธอ ก็ไม่มีตัวอะไรตามมาแล้ว แต่ทางก็ยังยาวต่อไปเรื่อยๆ เธอต้องการอะไรจากฉัน แล้วฉันต้องทำอะไรกับเธอ เรามาดูโกดพีเดียก่อนดีกว่านะคะ โกดพีเดีย เดมิดโลลอง เป็นสิ่ง มันเป็นไงอะ สิ่งมีชีวิตที่ซ่อนตัวอยู่ Watch Task to guard Hidden Passageway มันจะเหมือนกับมีหน้าที่ปกป้องทางเดินลับ Ever since ตั้งแต่ที่มันถูกเสกขึ้นมา หลายปีมันอาศัยอยู่ใน Solitude Solitude คืออะไรก็ไม่รู้ Guarding Owner Secret ปกป้องความลับของมัน เอ้ย ปกป้องเจ้าความลับของเจ้าของนะคะ ผู้สร้างมันขึ้นมา แล้วไงอะ บีซีต้องทำไงกับมัน ฮะ ไอ้ บีซีต้องทำยังไง บีซีจะไปจากที่นี่ได้ยังไง หืม ฮะ เดี๋ยวนะ อาจ้า ประตูลับจ้า เดี๋ยวนะ แล้วบีซีจะเข้าไปยังไง อ่าฮะ โอ้โห คุณพระ อะไรกับบีซีอีกเนี่ย โอ้ นี่คือกลับมาโถงเดิมนะคะ ไม่ใช่โถงเดิม อันนี้คือกลับมาที่โถงทางออกแล้ว คุณพระแบบ อะไรเนี่ย โอ้โอ้โอ้โหถ่ายรูปแล้วก็ไม่ช่วยอะไรด้วยค่ะ ดูสิต้องทำยังไงกับมัน ไม่ มาดูดสมองกันอีกแล้ว ลินดา โอ้ แมงสาบจ้า โอ้ยให้ตาย โอ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ยายนี่มัน warp เราได้อะ warp เราจากที่นึงไปโผล่อีกที่นึงได้อะ โอ้ยคุณพระ โอ้โหนี่คือชั้นสองนะคะ ทางตันด้วย ให้ตาย โอเคอยากดูดสมองฉันก็ดูดไปเลย แล้วสู้ไม่ได้ด้วยนะ เกลียดตรงเนี้ยเกลียดตรงที่สู้ไม่ได้เนี่ย อ่ะมาอีกอ่ะ อือหือคราวนี้หนูจ้า โอ้โหแล้วตอนนี้นะคะปุ่มมันสลับค่ะ อันนี้คือปีซีกดถอยหลังนะเนี่ยมันกลายเป็นวิ่งข้างหน้าให้ตายเถอะ โอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้วะเนี่ยมีน้องแมวดำนะคะนี่เราอยู่โถงทางเดินข้างบนเราต้องลงกลับไปข้างล่างโอเค ให้ตาย โอ้ยเดินก็ยากมีน้องหนูเกาะหน้าอยู่ด้วยเย้เย้เย้ เอาอีป้านี่มาอีกเอา ให้มันได้อย่างนี้สินะ อีป้านี่มาทางนี้เราก็ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมต้องวิ่งยาวขนาดนี้เลยเหรอ เราจะยอมโดนมันแทะหัวสักทีหนึ่งอย่าเลยไม่ชอบ หวังว่าลินดาจะไม่ stamina หมดซะก่อนนะ ทางที่จะวิ่งเนี่ยโคตรยาวอะพูดเลย โอ้ยเข้ามาใกล้แล้วใช่ไหม มันแดงอะจอมันแดงอะ นางต้องอยู่ใกล้ๆนี้แน่เลย หรือไม่ก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งคือ stamina เราใกล้หมดมันเลยขึ้นแดงอะไรงั้นปะ โอ้ยคุณพระ ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าจะต้องมาวิ่งหนีอะไรอย่างนี้ ลินดา เออว่า ทางลงบันไดตรงนี้นะคะ น่าจะถูกปิดไปแล้ว ถูกปิดเพราะมีของร่วงลงไปใช่ไหม นั่นไงถูกปิดจริงด้วย โอ้ไม่เอาไม่เข้า นั่นน่ะ stamina หมด โอเคไม่เกี่ยวแล้วแสดงว่าเมื่อกี้ผีอยู่ใกล้มากเลยนะ น้องหนู แล้วลินดาทำไมเธอไม่สะบัดมันทิ้งไปแล้ว ปล่อยให้มันไต่หน้าอยู่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นโรคฉี่หนูหรอก ไปเร็วไปเร็ว ถึงทางลงแล้วจ้า โอ้โหคราวนี้ขวางหน้าเลยจ้า ถามจริงเธอทำไงกับเธอ อุ้ยเฮ้ยประตูทางออกออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้ว โอเค อีกแล้วเหรอ มันก็ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จนะคะ มีทูมลิดเดิลแล้วก็สคูเอา อือหือ อือหือ พาหลอนศาสตร์ จบแล้วเหรอ ไม่แห้งนะ ไม่แห้งนะ อย่าแห้ง แห้งงอนอะแห้งก็เลิกเล่นเลยนะ ไงต่อ อ่าฮะ ขึ้นโหลด นี่คืออะไร อ่าฮะ เราออกมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ Search of unknown power is radiation from the collected item ตอนนี้เราอยู่นอกโรงเรียนแล้ว คาดว่านี่น่าจะขึ้นเป็น chapter 2 แล้วใช่ไหม เราดู Ghostpedia อันนี้คือ Ghostpedia โอ้โห อะไรมันเยอะ อุ๊ยหือ คุณพระอะไรเนี่ย Mysterious Lady in Red นี่คือตัวเหมือนเป็นบอสสุดท้ายที่เราเจอไม่มีข้อมูลนะคะ ยัง gender uwo คืออะไรวะ อ่ะ gender uwo เป็น younger state this dark เป็นไงเป็นสิ่งมีชีวิตด้านมืดที่เป็นตัวใหญ่มากอะ gigantic are sometimes kept as guarding by someone who wield the power to control them บางทีก็คือจะเหมือนมาคอยปกป้องคนบางคนที่แบบเหมือนกับใช้พลังควบคุมมันอยู่ประมาณนั้น ทำไมตัวนี้เราไม่เจอล่ะ หรือว่าเราพลาดไปหรือเปล่า อันนี้คันทีละนัก อันนี้ใช่ไหมที่เขาที่ผอนะคะ กังวลว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกต้องตาย เป็นผู้หญิงที่สวยมาก แล้วก็เธอถูกข่มขืน โดย landlord น่าจะหมายถึงเจ้าของบ้านหรือไม่ก็อาจจะเป็นใครสักคนนะที่เป็นแบบเจ้าของที่ดินเป็นประมาณนั้นนะเธอไปอาศัยเขาอยู่ประมาณนั้นนะคะ After she was found หลังจากที่ถูกพบว่าเธอตั้งท้อง local conserve her body เหมือนกับผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยก็แบบฝังเธอทั้งเป็นเหมือนประมาณว่าเขาอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติผิดปกติใช่ไหมประมาณนั้น Her vengeful spirit seek to punish all men and their family ก็คือวิญญาณที่แบบที่โกรธแค้นของเธอเนี่ยก็แบบตามล้างแค้นคอยจัดการพวกที่แบบพวกผู้ชายผู้ชายทุกคนแล้วก็ครอบครัวของพวกเขา Item such as scissors พวกกรรไกรมีดและตะปูบางครั้งก็อะไรเนี่ย sometimes considered as Kuntilanak repellent กูถึงจะพบได้จากคันทีละนักอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ BC แปลไม่ค่อยถูกนะ Pro Kong on motorcycle เป็นผู้ชนะที่ไม่ค่อยที่โชคไม่ค่อยดี of local motorcycle news was announced on radio he become over excited and had อ๋อเหมือนกับว่าชนะในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์แล้วก็เหมือนกับดีใจมากเกินไปนะคะก็เลยหัวใจวายตาย ความฝันของเขาเติมเต็มความฝันของเขาด้วยการที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ He left roaming the earth and wandering spirit ก็คือทิ้งโลกนี้แล้วก็มาเป็นวิญญาณสิงอยู่กับมอเตอร์ไซค์ประมาณนั้นนะ โอเค นี่คือรูปที่เราถ่ายมานะคะ แต่ละอันนี่รูปนี้นี่คือแบบชัดเป๊ะสวยเวอร์นางฟุ้งฟิงมากนางดูไม่น่าเป็นผีเลยนะคะ มันอื่นก็คงไม่มีอะไร เออรูปทำไมรูปมันมีแค่นี้ล่ะ อย่าบอกนะว่าพอ save ทีนึงรูปมันก็จะหายไป ใช่แน่ๆเลยตอนที่เราเล่น2 part แรกนะคะ เราไม่ได้ add รูปเข้าแกลเลอรี่ ก็เลยกลายเป็นว่ารูปที่เรา save ไว้มันไม่มีนะคะ รูปผีตัวใหญ่ที่เราถ่ายไว้เราก็ไม่ได้ add เข้าแกลเลอรี่ไว้อะไม่สิเราถ่ายไม่ทันตอนที่มันคลานตามมาแบบกำลังจะกดถ่ายปุ๊บแล้วนางก็จับเราได้นะคะ เงิบเลยทีเดียว ฟุ้งฟิ้งจุงเบย โอเค ไม่มีอะไรช่างมันช่างมัน story item ได้มาเยอะอยู่นะนี่ Equipment โอเค ก็เป็นว่าเดี๋ยว PC ตัด part ตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า เราออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ถือว่าตัดเป็น chapter หนึ่งไปเลยนะคะ ก็เราไว้เจอกันใหม่ part หน้านะคะ แล้วก็ขอบคุณ G2A ด้วยนะคะ ผู้สนับสนุนของเรานะคะ ซื้อเกมถูกซื้อที่ G2A นะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย